มาจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้พี่ระดาที่ทอดปลาจ้ะ เอาลองเอาปลานี่ใส่มันดู ปลาขี้โกเนาะจ้ะนี่ พี่ระดาก็เลยเอามาทอดข้างนอกแล้วจ้ะเนาะ ได้กินปลาขี้โคนี่โอ้แซ่บคักๆเด้อจ้ะเด้อ ทอดให้กรอบเลยค่ะเพื่อนๆ มันจะมืดหน่อยนะคะที่มาทอดอยู่นอกบ้านค่ะ ทอดตัวใหญ่เสร็จแล้วก็มาทอดตัวน้อยนะคะ ตัวน้อยนี่จะทอดง่ายหน่อยจ้ะ ทอดจนเหลืองนะคะ ไม่ได้ต้องได้นับเลยว่ากี่นาทีเนาะ ทอดให้เหลืองค่ะพี่น้อง โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะจ้ะเนาะ
ก็ทอดไปคนไปนะคะ คนไปเรื่อยๆจนเข้าดูเหลืองอร่าม แล้วเราก็หยิบออกนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ ปลาทอดกรอบค่ะ
เดี๋ยวเอาไปกินกับซุปบักมี่จ้ะ ได้ปลาทอดมาแล้วค่ะเพื่อนๆนี่นะ เดี๋ยวเอามาวางไว้ ให้มันสะเด็ดน้ำมันนะคะ ปลากรอบค่ะ นี่ก็ได้หมักมี่มานะคะ เรียกว่า jackfruit young green jackfruit. Follow me what I am going to cook with this. อันนี้ก็จะเป็นซี่โครงหมูอบนะคะ จะมาใส่กับซุปบักมี่นะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบก็จะมีซี่โครงหมูอบ หัวหอมแดง ผักชี พริกป่น ข้าวคั่วนะคะ เดี๋ยวมีอีกนะคะ เปิดเลยนะคะ เปิดกระป๋องหมักมี่เลยจ้ะ ตักออกมาแล้วเราก็จะเอาไปต้มเนาะจ้ะเนาะ เทลงหม้อนี้เลยค่ะ นี่จ้ะ ก็จะเอามากินกับซุปบักมี่เนาะจ้ะเนาะ เอาในมันออกจ้ะ มันขม เอาเมล็ดมันออกจ้ะ มันขมจ้ะ
เฮาสิหั่นแบบบางๆเลยจ้ะ
ได้แล้วค่ะ เขาเอิ้นหมากอีหยังบุเอามะเขือมากินกับ ซุป มักมี่เนาะค่ะเนาะ ได้ปลานะคะที่ทอดตะกี้นี่นะ มาทำซุปบักมี่กันเลยนะคะ ได้บักมี่มาแล้ว มี่ใส่ครกไปเลยค่ะ เอาทั้งชิ้นนี่เลยค่ะ ไม่ต้องปอกออกเนาะ เราจะใส่ซี่โครงหมูอบด้วยนะคะ ใส่ซี่โครงหมูอบเข้าไปเลย เพื่อความนัวนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตำค่ะ ตำไปนานๆนะคะ ตำจนรู้สึกปวดแขนแล้วเราก็มาปรุงกันค่ะ ทีนี้เราก็มาปรุงกันนะคะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ Traditional fish sauce นะคะ อันนี้เป็นน้ำปลาร้าที่สุกแล้วนะคะ ใส่รสดีค่ะ1ช้อนชา ใส่พริกผงค่ะ โอ้เฮียแล้ว แล้วก็ใส่ ข้าวคั่วค่ะ ใส่หอมแดง ใส่ผักชีนะคะ แล้วก็คนนะคะ เมื่อใส่เครื่องปรุงแล้วเรามาตำต่อกันเลยค่ะ ซุปบักมี่เลยค่ะ ตำอีกประมาณ5นาทีนะคะ ชิมดูค่ะ อร่อยเลยค่ะ ขอใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ ขอใส่ฟิชซอส1ช้อน โต๊ะค่ะ หอมข้าวคั่วเลยค่ะ หอมข้าวคั่วกับพริกขั่วเนาะ ตักมาเสิร์ฟได้เลยนะคะ ซุปมักมี่ก็ เสร็จแล้ว แล้วก็โรยด้วยหอมทอดไปก่อนนะคะ หอมทอดนี่นะจ๊ะ แล้วก็ใบผักชีค่ะ นี่นะคะซุปบักมี่ก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็จะ มีกินด้วยกับปลาท่องโกนะคะปลาท่องนี่ค่ะน่าอร่อยนะคะ สวัสดีค่ะซุปบักมี่พี่ระดากันแล้วแล้วเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อค่ะมากินกัน ข้าวก็สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะข้าวก็สุกแล้วได้ข้าวมาแล้ว เอาลูกโดดมากินกับเนาะจ้ะเพราะว่ามันบ่เผ็ดจ้ะพี่ระดาใส่พริก นิดเดียวจ้ะ โอ้แซ่บๆมาเด้อค่ะเด้อ พริกดิบพร้อม ข้าวมันยังฮ้อนอยู่จ้ะ บ่มีกระเทียมก็เลยเอาใส่อันหอมทอดเนาะจ้ะเนาะ อร่อยค่ะเพื่อนๆหอมผักชีแล้วก็หอมข้าวคั่วหอม พริกขั่วนะคะ อร่อยค่ะ กินแล้วคิดถึงบ้านนะคะ กัดพริกไป พริกไม่เผ็ดค่ะ แซ่บค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ